ตัวอะไรคะ
Chameleon
เฮ้ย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 
อย่าบีบมันนะลูก
พี่พีเอาไหมพี่พีเอาไหม
เวลามันร่วงมัน
ไหนเอายื่นมือมายื่นมือมาเร็ว
พี่พีแล้วพี่พี
ไม่เอา ไม่เอา ไม่กลัว
อย่างนี้ก็เลยให้นักบริหารก็อย่างนี้
เออเออเออ เออเออเดี๋ยวจัง
ของเล่นใหม่อะตั้ม
อันนี้ตัวอะไรคะ
Chameleon
เฮ้ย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 
อย่าบีบมันนะลูก
พี่พีเอาไหมพี่พีเอาไหม
เวลามันร่วงมัน
ไหนเอายื่นมือมายื่นมือมาเร็ว
พี่พีแล้วพี่พี
ไม่เอา ไม่เอา ไม่กลัว มันไม่กลัวมันขี้ใส่มือเราพี่
โอ้
เขาไม่ขี้หรอกเร็ว
ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้
แค่แบมือเฉยๆอย่าขยับแล้วก็ตก
นิดนึงแบมืออย่างเงี้ย
กระลงบัวเอ้ยกระลงพีจะรู้สึกว่าเข้ามือเดือหนีบหนีบหนีบอย่างนี้ด้วยลูกใช่ไหมใช่ไหมมาตะไหนลองดู แต่ห้ามมือจับเขานะแค่วางเฉยๆก็แล้วเขาเดินไป
วาง
อย่างนี้
แค่นี้เองลูกเขาก็ให้เขาไต่ไปเรื่อยๆน้องพีลองดิน้องพีลองเลย
น้องพีลองดิ
พี่พีมาเลยมานี่
อย่า ตัวนี้เล็กเกินลูก ตัวนี้ยังเด็กอยู่ตัวนี้ยังเด็กอยู่มา
เดี๋ยวมันร่วงหนู
น้องพี่ยื่นมือมา
น้องพีเร็วลองก่อน
เร็วยื่นมือมาเร็ว
ทำไมกลัวแล้วล่ะเรา
จะมี
เร็วยื่นนิ้วมาอย่างนี้ยื่นนิ้วมาอย่างนี้
โอเค
เดี๋ยวรับมรดกอาตั้มไม่ได้เลยนะ
ยื่น พอแล้วมาตัดเดี๋ยวให้น้องพี่
อยากทำ
สลับให้น้องบ้างไงลูกเดี๋ยวหนูได้เล่น
เขายังไม่ได้ทำเลยลูกเร็วเพราะเด็กปังเราต้องไปแล้วเร็วน้องพี่เร็ว
เดี๋ยวหนูได้เล่นเยอะกว่านี้อีก
หลับตาหลับตาหลับตาถ้ากลัวหลับตาเร็ว
หลับตาไว้หลับตา
เร็ว
เดี๋ยวมีแจ็คก็จีบมือนะพี่
ไม่จะกระสีเร็ว ไม่อย่างนี้
อย่าทำให้มันเลือกนะ
ไม่เดี๋ยวติด เอามือมานี่
แบมือจับมืออาตั้มน้อง
เอามือมาเอามือไหมอ่ะ
พีจับมืออาตั้ม
จับมืออาตั้มไว้เฉยๆจับมืออาตั้มไว้เฉยๆ
น้องตื้อ น้องพี่เร็ว
ได้ดิ
เร็วน้องพี่ยื่นมือมา
จับมืออาตั้มไว้จับมืออาตั้มไว้
ยื่นมือมาอย่างนี้เห็นไหม
จะจักรจี
แค่นี้เองลูก เห็นไหม
อยู่เฉยๆนะ
อ่ะยื่นมือยกมือขึ้นมาให้ไม่เอาสูงๆอย่างนี้ก็ให้นักบริหารก็อย่างนี้
เออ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 
เบาๆ
เออเออเออให้เราพี่เอออาตาเอามันออกไป
เป็นยังไงรู้สึกยังไงอย่าเพิ่งไหนเล่าสิรู้สึกไง
รู้สึกแข็งมือ
อะไรแข็งมือ เดี๋ยว
เท้ามันแข็ง
อะไรนะ
เท้ามันแข็ง
เท้ามันแข็ง
อันนี้โตขึ้นนี่แต่ที่นี่เขาใหญ่ได้แบบนี้เลยลูก
น้องพี่เขาจับแล้วนะพี่จับยัง
มา
ตอนนี้เขา
น้องพี
ป๊า
ไอพี่พี
ป๊าคะ ป๊าป๊าจะไม่พาเขากลับบ้านเอง
มา จะพาเขากลับเองอะไรเรายังไม่กล้าจับเขาเลย
ไอ้เนี่ยเขาจับได้เริ่มเก่งแล้ว
เลยไม่กล้าจับเขาเท่าไหร่เลย
เขายังตัวเล็กอยู่ลูกเขายังเด็กๆอยู่
ไป ไปเลย ไม่ลงเลยตอนนี้
อ้าวออกมาได้ปุ๊บไม่ลงเลย
ก็เพราะว่ามันเกาะ
อุ้ย
ไฟดี้อยู่ไหน
เดี๋ยวป้าต้องไปใส่กรงแล้ว
ไฟมี่ จะไฟดี้
โอเค
สลีปี้
สลิปปี้กับสไลมี่ไปเดี๋ยวอาจต้องเอา
โห
สลิปปี้กับสลามี่เห
เข้าไปปล่อยละ
ตั้งชื่อกันแล้ว
รอ
ไซมี่
เรียบร้อย
ใคร
น้องพีตั้งตัวไหนน้องพีตั้งชื่อตัวไหนชี้ดิชี้ดิ
ไป เอา
คนนี้เขาชื่อไซมี่
อ๋อโอเคแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
ตัวนี้ สีหายากมากนะลูก
ป๊าป๊าตะกี้ใครตั้งชื่อ
น้องพีกับวายุป่ะ
น้องพี่กับวายุใช่
หรอชื่ออะไรนะ
ชื่อสไลมี่กับสลิปปี้
สลิปปี้ที่แปลว่าง่วงนอนน่ะเหรอ
โห นอนกันทั้งวันเลยทีนี้
สลิปปี้ ไปถึงเวลาไปละ
สลีปี้แปลว่าลื่น